เพราะเหตุนั้นพระพุทธองค์ถึงบอกว่า อาสวะกิเลสตัณหาเป็นลมบ้าชนิดหนึ่ง เมื่อเข้าไปสิงแทรกในดวงจิตของบุคคลผู้ใดแล้ว อาจสามารถจะทำจิตของบุคคลผู้นั้นให้วิปลาส ไป อาจจะพูดเพ้อหรือกระทำผิดจนลืมตัวอะไรเหล่านี้ เพราะเหตุนั้นพระองค์ถึงบอกว่าลมชนิดนี้เรียกว่าลมบ้า เมื่อบุคคลผู้ไม่กำจัดลมบ้าชนิดนี้ออก เมื่อลมบ้าเข้ามาสิงเมื่อไหร่ก็ย่อมจะเป็นบ้าอยู่เสมอไป เพราะเหตุนั้นพวกเราคงจะมองเห็นได้ในตัวของพวกเรา แต่ก่อนที่เรายังไม่ได้กำจัดอันนี้ให้หายไป มันอยู่เฉยๆแต่มันบ้าขึ้นมาเองนะการท่องหนังสือท่องไปท่องมาเอาละรู้สึกหงุดหงิดหงุดหงิดขึ้นมาใจคอไม่ดีอ้าวกลับเปลี่ยนไปอย่างนี้เอาเดี๋ยวเกิดใจดีขึ้นมาท่องอีก หรือจะทำงานประเภทนั้นใจดีไปทำพอทำไปทำไปหงุดหงิดหงุดหงิด คล้ายๆก็ว่ามันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาบางทีก็อยากจะยิ้มหัวเราะบางทีก็นึกอยากจะร้องเพลง บางทีก็อยากจะไปเที่ยวทางโน้นทางนี้ บางทีเห็นคนมาก็อยากทักอยากทายบางทีเห็นคนมามันเบื่อเหลือเกินอยากจะหลบไปนอนอยู่เฉยๆไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนมันจะพ้นพวกเหล่านี้อะไรแล้วแต่มันกลับกอกวันยังค่ำกับเพราะเหตุใด ก็เนื่องจากว่าบางทีลมชนิดดีเข้ามาก็ทำให้จิตใจเบิกบานเยือกเย็น ลมที่ไม่ดีเข้ามาก็ทำให้หงุดหงิดเดือดร้อนหรืออาจจะค้นคิดไปในทางที่ผิดอะไรเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย มันเป็นอย่างนี้มันสิงแทรกแล้วมันเป็นไปอย่างนั้น ที่นี่ลมที่มีพิษสงซึ่งเข้าไปสิงแทรกและทำให้เป็นบ้าเนี่ย พระพุทธองค์สอนให้กำจัด สอนให้กำจัดเพราะมันเป็นโรคจิต ทำไมถึงเรียกว่าโรคจิต อย่างโรคจิตที่เป็นบ้าเขาก็เรียกว่าโรคจิตโรคทางกายอย่างที่เรามองเห็นกันเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนเป็นฝีเป็นแผลอะไรก็แล้วแต่นี่เป็นโรคทางกาย อารมณ์ที่ทำให้จิตวุ่นวายเป็นในทางที่ผิดท่านเรียกว่าโรคในทางจิต โรคในทางจิตนี้เป็นโรคติดต่ออันสำคัญ คำที่ว่าโรคติดต่อในทางอื่นนั้นไม่สู้จะสำคัญเท่าโรคติดต่อในทางจิต คำที่ว่าติดต่อนี่หมายความว่า ความเข้าใจผิดความคิดผิดความเห็นผิด อาจสามารถจะเอาความผิดที่มีอยู่ภายในเราสอนให้คนอื่นเข้าใจผิดด้วยนี่ก็เป็นโรคติดต่อได้ชนิดหนึ่ง หรือกิริยาอาการที่กระทำอาจจะเป็นตัวอย่างของบุคคลที่มองเห็นหรือบุคคลที่ได้ยินสามารถที่จะเป็นไปตามเหล่านี้ได้อย่างหนึ่ง หรืออาจสามารถ จะนำความทุกข์สิ่งเหล่านี้บัญชาจิตของเรา ให้กระทำหรือพูดไปซึ่งได้รับโทษทุกข์อันนั้น อาจสามารถจะกระทำให้บุคคลผู้อื่นได้รับโทษทุกข์มีความเดือดร้อนเนื่องจากอำนาจส่วนนี้บัญชาจิตของเราให้เป็นไปอย่างนั้นเรียกว่าลุกลามออกไปข้างนอก อันนี้ก็เป็นส่วนที่ว่า ทำความทุกข์ติดต่อออกไปถึงคนอื่นด้วย โรคติดต่อชนิดนี้สำคัญเหลือเกินคุณสำคัญมาก สำคัญมากทีเดียวถ้าไม่กำจัดแล้ว เพราะเหตุนั้นพวกเราผู้จะเข้าไปสู่แดนสงบ คือสถานที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเรียกว่านิโรธปัจจัยปราสาท เป็นปราสาทที่พ้นไปเสียจากความทุกข์นั้น โรคติดต่ออันนี้ต้องกำจัดออกให้หมด ถ้าเราไม่กำจัดโรคติดต่อชนิดนี้ออกไม่ให้หมดแล้ว เราก็ไม่มีทางที่จะเข้าไปสู่แดนหรือปราสาทอันวิเศษอย่างที่พรรณนาสู่ฟังมานี้เพราะฉะนั้นพวกเราหาทางกำจัดกันเถอะลมบ้าชนิดนี้ ว่าไงคุณเจสนี
ก็พยายาม ผมไม่ไปอยู่ที่นี่อยู่
มันมีแทรกบ้างหรือเปล่า
ก็มีบ้าง
<laughs>
เราก็พยายาม พยายาม
นี่มันจริงอย่างคุณว่า เพราะอารมณ์เนี่ยเป็นอาหารของจิต ข้าวเป็นอาหารของกาย ท่านบอกว่าก้อนข้าวหรือจำพวกอาหารต่างๆที่เราเคี่ยวเรากลืนลงไปนี่เขาเรียกว่าอาหารของกาย ที่นี่ส่วนอารมณ์เป็นอาหารของจิต ที่นี่อาหารของกายสิ่งที่มีโทษก็มีสิ่งที่มีประโยชน์ก็มีแล้วแต่ บุคคลผู้เป็นเจ้าของจะนำเข้าไป อย่างบุคคลที่สูบกัญชาก็อาจจะบ้าหัวเราะ บุคคลที่ดื่มกินซึ่งสุรา ก็อาจจะเป็นไปตามฤทธิ์ของสุรา บุคคล ที่กลืนกินซึ่งลำโพงก็อาจสามารถจะเพ้อเป็นไปด้วยอำนาจของลำโพง บุคคลผู้กลืนกินยาพิษ อันที่จะถึงซึ่งความตายก็อาจสามารถจะทำให้บุคคลผู้นั้นตายไปได้ บุคคลผู้กลืนกินอาหาร อันมีค่าแก่ร่างกายก็ย่อมจะเป็นประโยชน์บุคคลผู้กลืนกินอาหารอันแสลงกับทุกโลกของตัวเองก็อาจสามารถจะทำให้ได้รับความทุกข์อะไรเหล่านี้เป็นต้นมันก็เหมือนกัน ส่วนอารมณ์ที่เป็นอาหารของจิตก็เหมือนกัน หากไปกลืนกินอาหารคืออารมณ์ที่ขืนเมา อาจสามารถจะทำจิตใจให้ระส่ำระสายเพ้อไปอย่างนี้แหละ ก็อย่างภายนอกอะแปลกอะไรลองมองดูสิพอดื่มเหล้าเข้าไปก็เต้นแรงเต้นกาแก่ก็ไม่รู้จักแก่ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ อย่างลุงหัวตมาเนี่ย นอนอ๋อลุกไม่ขึ้น โมโหอาจารย์บุญมาหลานหลาน ไปบอกทองดีกับทิดหนูมานี่มาหามกูไปถามมันจะไปไหนลุง แหมอาจารย์บุญมามันประมาทกูเหลือเกินอยากให้หามไปหาอาจารย์บุญมาดูหามไปแล้วจะทำให้กูจะไปต่อยมันเนี่ยเอ้ยลุกก็ยังไม่ขึ้นไปโดยลำพังก็ไม่ได้ใจเขาหามไปต่อยอาจารย์บุญมามันจะไปต่อยได้ยังไง เนี่ยนี่แสดงให้เห็นว่า อาหารที่มึนเมาเอาเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะบัญชาให้เป็นไปแปลกๆดังนั้นนี่ฉันใดก็ดี อารมณ์ที่ไม่ดีของจิตเมื่อจิตดื่มเข้าไปแล้วก็ทำให้จิตมึนเมาไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วไม่พิจารณาให้ถูกต้อง อย่างตัวเองขนาดนอนแหงอยู่กับที่ลุกไม่ขึ้น หามไปถึงแล้วก็จะไปต่อยเขาได้ยังไง น่าจะคิดพิจารณาให้ถูกแต่แล้วก็คิดไม่ได้ ฉันใดก็ดี ผู้ที่มีอารมณ์ฝ่ายต่ำเข้าไปสิงแทรกจิต ซึ่งว่าจิตนำอารมณ์ชนิดนั้นเข้าไปเป็นอาหารแล้วก็สามารถที่จะทำให้จิตของเขาวิปลาสและสัมและสายเป็นไปต่างๆนานาเหมือนกัน นี่มันเป็นอย่างนี้เพราะนั้นคุณก็ต้องเลือกอาหารอารมณ์นะอาหารของจิตนะต้องเลือก อาหารชนิดนี้มีพิษสงอย่าเอาเข้าไปเป็นเด็ดขาด อาหารชนิดนี้เป็นของที่บริสุทธิ์แท้พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านรับเข้าไป เราก็พยายามรับเข้าไป ต้องพยายามตัดในสิ่งที่ควรตัดอะไรเหล่านี้ เมื่อคุณกระทำอยู่อย่างนี้ก็มีแต่ความเจริญงอกงามถ่ายเดียวไม่มีความเสื่อมหายนะกินไม่ได้มีแต่จะก้าวไปสู่วัฒนะคือความเจริญเท่านั้นเอง หรือคุณว่าไง ยังไงคุณบุญเรือนคุณรัตนะก็ลอง ออกเสียงมาบ้างว่าไง
แย่มดแดงให้ไหลออกจากรังมั่งสิ
คุณบุญเรือนไม่อยากถามนะกลัวถามคืน
ก็อยากจะเรื่องมันต้องมีเหนืออะไรก็คิดได้
<laughs>
ตั้งใจว่าไง
ว่าไง
ให้มาดี
ใคร
เอง
<laughs>
ก็มาเลย
อาตมาก็อยากจะให้มาบ่อยๆมาบ่อยๆก็จะได้สนทนากัน
ก็อยู่ใต้
แล้วก็การบำเพ็ญนะ การบำเพ็ญที่จะมาปักหลักในจวนเวลาแล้วหรือยัง ไม่ใช่นี่ยังไม่หมดเลยนี่เก่า
เมื่อไหร่จะไป
นั่งทวงกันตั้ง 2-3 คนเถอะ
ที่นั่งอะไรจะหมดเลย
<laughs> ทวงก็ทวงไปเท่านี้เก่าใช่ใช่ให้หมด ทำไงได้มันก็จำเป็นก็ใช่ไปก่อนแต่เราก็พยายามทำเอาเถอะนะ เมื่อเราเข้าใจแล้วทำอยู่ตรงนั้นก็ได้แต่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ถ้าเราออกมาทำจริงๆจังๆตัดปริโภคได้แล้วเราก็อาจสามารถที่จะทำได้ ดียิ่งขึ้นอะไรล่ะเนี่ย
ถ้าหากยังไม่หมดไม่เชื่อใจว่าคุณจะบอกมาปฏิบัติอยู่จริงๆก็ยังอยากจะบ้าอยู่ที่สุด อยู่ที่เนี่ย มีโอกาสบ้างน้อย บ้างไม่ได้เต็มที่เลย
เรื่องของพันนี้มันเป็นหมู่หมู่กันคุณไปสังเกตดูก็ได้ อย่างคนนี้สูบกัญชาคนนั้นก็สูบกัญชาเขาคุยกันอร่อยอร่อย คนนี้กินเหล้าคนนี้กินเหล้าคุยกันอร่อยอร่อย แต่คนกัญชากับคนเหล้าเข้าไปคุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่เอาอะ ไม่ยอมคุยไม่สนุกหนีเลยคนสูบกัญชาก็ต้องไปหาคนสูบกัญชาคนกินเหล้าก็ต้องไปหาคนกินเหล้า คนสูบฝิ่นเขาก็ไปนั่งคุยได้กับคนสูบฝิ่นไปนั่งคุยกับคนที่เมาเหล้ามันก็ไม่ได้เขาจะเตะเอา ไม่รู้มันเป็นยังไงมันแปลกนะคุณลองสังเกตดูคุณสังเกตดูดีๆทีนี้มาสังเกตการพูดของบุคคลนะ ในกลุ่มของเขา <laughs> ซึ่งมีลมพิษชนิดนี้เข้าไปเขาไปนั่งคุยกันเขาคุยกันอร่อยอร่อย แต่ไอ้บัดเราไปนั่งฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เรามาคุยกันเราก็สนุกสนานเขามาฟังเขารำคาญไม่รู้เรื่องเขาก็หนีเขาไม่เอาไม่รู้มันเป็นยังไงอย่างว่าคนที่เมาเราไปนั่งคุยกับเขาเราก็คุยกับเขาไม่ได้เขาก็ไม่อยากคุยกับเรา เขาไม่ยอมรับเหตุผลเราเราก็ไม่ยอมรับเหตุผลเขาเรารู้ว่าเขาเมานี่นะ มันก็ไม่ยอมรับ นี่เหมือนกัน อย่างเรามาคุยธรรมะธรรมโมอย่างนี้พอเขามาฟังเขาจะนั่งได้เดี๋ยวก็ผุบผับผุบผับเพนคุณไม่เอาละ เนี่ยเราไปฟังเขาพ่นกันนะคุณไม่รู้เรื่องอะไรต่อเรื่องอะไรเขาว่าไปโอ้โห เรามองเห็นว่า คำพูดแต่ละคำที่ออกมาสกปรกเหลือเกินเรารับไม่ได้เราไม่กล้ารับเลยมันสกปรกเนี่ย เราจะไปนั่งฟังได้หรือคุณโอ้ยมันก็หาทางเพ่นเลยที่คุณเนี่ยไม่รู้มันเป็นยังไงมันฟังกันไม่รู้เรื่อง มันกลุ่มของใครมันกลุ่มของเราคุณเอ้ย นี่คุณว่าไง
มันอยู่อย่างนั้น
เบื่อก็ดีละคุณให้มันเบื่ออ่านให้พอนะเนี่ยธรรมะของจริงนะคุณนะ ธรรมะของจริงแท้ๆเป็นเครื่องเปรียบเทียบคุณเลย ลองมานึกถึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแต่ละพระองค์ที่มาตรัสรู้อย่างที่อาตมาเคยเล่าถวายพระสงฆ์ และเล่าให้บรรดาผู้ชีและผู้ปฏิบัติทั้งหลายฟัง การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มา ไม่ได้ไปตรัสรู้ที่เมืองพรหมโลก ไม่ได้ไปตรัสรู้ที่เมืองสวรรค์ แล้วก็ไม่ได้ไปตรัสรู้ในกลุ่มของสัตว์เดรัจฉานตลอดสัตว์นรกเปรตอสุรกายอะไรเหล่านี้เป็นต้น ไม่ไปตรัสรู้ในภพหรือคติภพต่างๆเหล่านั้น ทุกพระองค์ก็ย่อมมาตรัสรู้อยู่ในเมืองมนุษย์ของเรา ทำไมถึงมาตรัสรู้อยู่ในเมืองมนุษย์ของเรา เพราะทางอื่นไม่สมควรแก่การตรัสรู้สวรรค์มีสุขมากมีทุกข์น้อย พรหมโลกมีสุขมาก สัตว์เดรัจฉาน ความสุขความทุกข์ ก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไรนักคือว่าการกลับกอบพร้อมทั้งสมองความคิดอ่านก็ไม่ทันเพราะเป็นสัตว์เดรัจฉาน บรรดาฝูงเปรตทั้งหลายย่อมมีความทุกข์มากที่สุด ความสุขซึ่งเป็นข้อเปรียบเทียบไม่ค่อยมี สัตว์นรกแต่ละหลุมแต่ละหลุมซึ่งร่วมกลุ่มกันอยู่ล้วนแต่ได้เสวยความทุกข์ความสุขไม่มีเลย มองแล้วเสมอกันไป แต่บรรดาเมืองมนุษย์ของเราเนี่ยไม่มีเสมอกัน ความสุขความทุกข์ความทุกข์ความสุขความโง่ความฉลาดการเสวยไม่มีเหมือนกัน ของจริงในโลกมีประจักษ์ เราผู้พิจารณาที่จะนำมาเพื่อให้จิตมันเกิดสังเวชให้กลัวนั้นมันทำได้ เรามามองดูสัจธรรมของจริงที่พระอริยเจ้าตรัสรู้ ทุกขสัจพิจารณาให้เห็นทุกข์ มันสามารถที่จะเทียบได้เต็มที่เลยคุณ สมุทัยสัจได้แก่ตัณหาสามซึ่งเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เราก็มองเห็นภายในจิตใจบทบาทชั้นเชิงของบุคคลที่จิตใจบัญชาออกมาเรามองเห็นชัด เราจะระส่ำระสายกลัวที่สุดทั้งภายในของเราและคนอื่นด้วย ของของเขาและของของเรานี่น่ากลัวในเมื่อมีสิ่งเหล่านี้เจืออะไรเหล่านี้เป็นต้น เมื่อเราเห็นอย่างนี้เราก็จะได้รวมเอากำลังมาทำลายหรือล้างสิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนหนึ่งค่ายกันก็ว่าผ้า ที่เราไม่ชอบสิ่งสกปรกที่มาติดที่ผ้าของเราเนี่ย เมื่อเราไม่ชอบเราก็จะได้หาทางชำระล้างด้วยสบู่หรือน้ำอะไรก็แล้วแต่เรามันเป็นอย่างนี้ เพราะเหตุนั้นถึงว่า ความเป็นอยู่ในเมืองมนุษย์เหล่านี้สามารถที่จะพิจารณาเป็นข้อเปรียบเทียบกันได้ง่ายทั้งสุขและทุกข์ทั้งดีและชั่ว นี่มันเป็นอย่างนี้ ทีนี้พูดถึงปฏิปทาของพระอริยเจ้าอันที่พระองค์วางหลักวิชาให้พวกเรา หาทางสร้างสมอบรมขึ้นมากำจัด ซึ่งสิ่งที่มีพิษสงอยู่อย่างที่เรามองเห็นได้ซึ่งเป็นข้อเปรียบเทียบนั้น เราก็จะได้หาทางกำจัดอะไรเหล่านี้ นี่แหละพวกเราผู้ปฏิบัติก็ขอให้เข้าใจการตรัสรู้ของพระอริยเจ้าตรัสรู้อะไรและมองเห็นยังไง แล้วข้อที่เราจะสังเกตพิสูจน์เปรียบเทียบกันนั้นมันมีดีมีชั่วเป็นข้อเปรียบเทียบในโลกนี้มีมืดมีสว่าง อย่างนี้เป็นต้นอย่างเมืองสวรรค์มีสว่างอย่างเดียวมืดไม่มีแต่พูดสว่างสว่างไม่ใช่สว่างด้วยปัญญา คือสว่างขาวๆนวลๆไปเฉยๆนั่นแหละมันอยู่ทั้งวันทั้งคืน แต่เมืองมนุษย์เรามันมีมืดมีสว่างมีร้อนมีหนาวอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆมันเป็นคู่ขี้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 กันอยู่ง่าตลอดไป นั่นเป็นข้อเทียบกัน อธิบายสู่ฟังก็ยืดยาวเลยใครมียังไงบ้างก็ลองว่าดูก็จะได้หยุดกันเดี๋ยวจะถึงเวลาพักนะ เดี๋ยวจะไม่ทันรถ
เอาไป
<laughs>
อืม ไม่ใช่ขอขึ้นมา
<laughs> ว่าไงคุณเรือน จิตใจมันไปรับอาหารที่มีพิษบ้างหรือเปล่าล่ะ
ก็รับอยู่เรื่อยๆ
รับอยู่เรื่อยๆเลย กำจัดไม่ค่อยจะไหวเลย โอ้ยพยายามกำจัดแล้วก็นำอาหารดีๆมาสิคุณ นำอาหารดีๆเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตเราอาหารที่ไม่ดีเนี่ย ต้องพยายามนะนายหน้าผู้รักษาประตูทวารอะไรเนี่ยคือสติกับปัญญาเนี่ยให้เขากันทันทีเลย ให้ถือว่าจิตของเราเป็นพระราชาเถอะ สติกับปัญญาเนี่ยเป็นผู้ที่ตรวจอาหารหรือตรวจคนเข้าออกอยู่ที่ประตูอะไรเหล่านี้นะพอผ่านเข้ามามีอะไรบ้าง มีปืนไหมมีมีดไหม มียาพิษไหมจะเข้าไปเพราะอะไร คนที่นำอาหารเข้าไปก็ต้องตรวจว่าอาหารนี้มีพิษไหม เมื่อพระราชาสวยแล้วจะเป็นอันตรายไหมให้เขาตรวจดูก่อนนะคุณให้เขาตรวจดูให้เรียบร้อยอย่าผู้ที่เป็นพระราชาก็อย่าไป หิวเกินไปสิอะไรก็ขว้ามับอะไรก็ขว้ามับมันก็ไม่ได้ ต้องให้เขาตรวจให้ซะก่อนเขาว่าเอาละก็เอาเขาว่ายาก็ต้องหยุดสิ ถ้าเขาว่ายาก็อัวยากไงวะข้าอยากไงเอามา เขาว่าอันนี้ดีคืนเข้าไปเถอะอัวไม่รับนี่นะอัวไม่ชอบก็ไม่ได้ นายหน้าเขาบอกว่าอาหารประเภทนี้ไม่ควรนายเอ้ย แต่ดีอาหารประเภทนี้ควรอะไรเหล่านี้เป็นต้น เราก็ต้องดำเนินตามอย่างที่นายหน้าเขาว่านี่แหละ นึกว่าไงคุณบุญเรือน <laughs> ทำไม <laughs> กลัวทั้งนั้นเลยไม่กลัวจะย้อนกลับไปอีกได้ยินว่างั้น <laughs> ยังไงคุณรัตนา มีไงบ้าง ยังไม่มีอะไร โยมจำรัดเราจะกลับแล้วลองว่าดูที่มีอะไรบ้าง เลย ถ้าไม่มีจะเอาอะไรมาว่าอาตมาขอเตือนนะกลับไปเมืองจันทบุรีอย่าไปกินอาหารที่มีพิษไปก็แล้วกัน ว่าไงโยมอู อาหารที่มีพิษอะป้องกันไม่ได้หรือเปล่าวะ ป้องกันทุกวันทุกคืนเนาะ พยายามเข้าโยมเนาะตั้งใจเถอะ